สวัสดีครับ ใครจะคิดว่าการแต่งกายชุดนินจาแบบนี้จะเป็นชาวปลังนะครับ สร้างสีสันในวงการค้าขายได้นะครับ ติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย
ครับ มือ ลังมือเจียว
ลองมือเจีย
อ่า
ลองมือเจีย
เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่ช่วงโควิดระบาดหนัก ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้หรือเดินทางไปไหนได้นะครับ ผมก็ได้ใช้เวลาว่างตัดต่อวิดีโอจนมีคอมเมนต์อยู่อันนึงบอกว่าเรื่องมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็เลยเอะใจแล้วกดพิมพ์เข้าไป เอ๊ะ โปรไฟล์ค่อนข้างที่จะสนใจนะครับ กาแฟไร้นาม ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
พาไปดูเรื่องราวสุดแปลกแหวกแนวกับพ่อค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าลองแต่งตัวแบบนี้ขายของแบบนี้เฮ้ยมันเพิ่มยอดขายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
หืม หืม ใส่ของคุณ
ตลาดนินจาที่เนี่ยก็เลยต้องแต่งตัวเป็นนินจาในการขายของขายอะไรขายกาแฟ
เอ อ อ๋อ จ้า
โอ้ยคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพี่ยี่นะ
อืม
มาที่นี่ต้องเจอเขา
ค่ะ
แล้วแวะเวียนไปซื้อน้ำพี่แกด้วยเขาบอกว่าแต่ก่อนก็แต่งตัวธรรมดานี่แหละ
อืม อืม
เฮ้ยขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พอเป็นนินจาเท่านั้นแหละ
โอ้โหยอดขายดีเทน้ำเทท่าชงกันเป็นระวิง
เออ นี่ไงชักชากันใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โห <laughs> สุดยอดเลยเขาบอกว่าถูกอกถูกใจลูกค้าแถวนั้นมากเอ้าผมว่าเป็นไอเดียดีๆเป็นตัวอย่างดีๆไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องไปแต่งนินจาแบบพี่เขานะ
ค่ะ โอ้ เออดีดี ค่ะ ไม่ต้องนะ
มันมีมากมายหลากหลายไอเดียเอาที่เข้ากับคุณ
มีหลากหลายอย่าง ค่ะ
เอาที่มันคุณทำแล้วสบายใจลองทำกันดูมันอาจจะเพิ่มยอดขายแบบพี่เขาก็ได้
อืม ถูกต้องเป็นไอเดียดีๆนะคะ
พอเข้าไปดูโปรไฟล์ของคุณยี่ยอดนะครับ น่าสนใจมาก ผมเลยใช้เวลาว่างที่ผ่านไปแถวชลบุรีนะครับ ไปอัดคลิปนี้
เนี่ยเริ่มจากจุดไหนถึงต้องคิดคำว่านินจาผักสดเพราะอะไร
อ่าก็เริ่มจากกาแฟนี่แหละอันดับแรก
กาแฟ
ใช่ คือตอนแรกๆขายกาแฟในตลาดใช่ไหม ทีเนี้ย พอขายไปขายมาเนี่ยกาแฟมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไง ทีเนี้ยลูกค้ามันก็จะ จำยากแล้วทีเนี้ยว่าคันไหนเป็นคันไหนก็จะสับสนละ ทีนี้เราก็คิดค้นว่าทำยังไงให้ ลูกค้ามองเห็นแบบว่า สังเกตเราง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
มันพูดง่ายๆคือเขาติดมือแล้วเราคุ้นมือแล้วเราอยากหาเราแต่กูจำไม่ได้อยู่ไหน
ใช่ ใช่บางทีก็เรียกคันผิดคันถูกอยู่นะเพราะว่า
ก็เลยแต่งชุดเป็นนินจาแล้วก็ข้อความว่านินจา
ใช่ก็เรียก
ไร้นาม
จะตั้งชื่อว่ากาแฟหลายนาม
ตอนนี้ยังขายอยู่ไหมครับ
ขายเฉพาะศุกร์เสาร์
เล่หรือว่าประจำ
อาจจะเล่ตามตลาดนัด
<laughs> คุณยี่ยอดได้พูดคุยกับเรานะครับว่าช่วงที่ขายกาแฟนั้น เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ต้องดิ้นรนอะไร แต่พอโควิดเข้ามาลูกหลานพากันเข้ามาเยอะ ประกอบกับที่มีร้านผักอยู่แล้วเล็กๆ จนมีแนวคิดขยายร้านผักให้ใหญ่กว่าเดิม และอยากให้คนแถวนั้นจดจำร้านผักเพิ่มเติมเหมือนร้านกาแฟไร้นามของเขา จึงมีโลโก้ของนินจาอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ
กี่ปีแล้วครับที่นี่
ร้านหมายถึงร้านผัก
ผัก ใช่
ทำร้านผักนั่นก็ประมาณ2 ปีได้ครับ
2 ปีได้เป็นไงบ้างพอขายได้ไหมครับ
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ตอนนี้ขายกันที่เดียวนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ผมกำลังเปิดสาขาสองอยู่
เปิดขายเปิดแล้วหรือว่ายังหรือว่ากำลังอ๋อเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วประมาณ2 อาทิตย์สาขาสอง
2 อาทิตย์ อยู่
แต่ว่าทีนี้สาขาแรกเขาเปิดได้2 ปีแล้ว
อ๋อที่นี่เปิดได้2 ปีละ
ใช่ใช่พอเห็นพอไปได้แล้วก็ มีหลานมีญาติพี่น้องเยอะก็เลยทีนี้ก็เลย ลองเปิดสาขาสองดู
อ๋อที่มาช่วยกันนี้ไม่ใช่ลูกน้องใช่เป็นญาติหมดเลย
ไม่ใช่ครับเป็นญาติกันหมดเลย ตอนแรกๆจะมีเฉพาะผักสดอะไรพวกนี้ครับ
อือฮึ
พอเราขายไปขายมาลูกค้าก็จะมาถามนู่นถามนี่แล้วก็เริ่มเอามาตามที่ลูกค้าถามแล้วก็จะ ทยอยทยอยมาตอนนี้ก็จะมีพวกของแห้งของสดหลายอย่างจะมีเกือบครบวงจรเลย
อ๋อเริ่มแรกก็แค่ผักอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มพวกน้ำมันพวกเกลืออะไรพวกนี้
ใช่ครับตอนแรก
ตอนนี้ที่ผมเห็นนะโห อะไรเนี่ยมีขนมหนมเนยเต็มไปหมดเลย
<laughs>
อย่างว่าเนาะบางครั้ง ทุกอย่างถ้าเรามันมีครบเขาจะได้ไม่ต้องไปไหน
อ่า ใช่ใช่
กำไร มากบ้างน้อยบ้างก็ถัวๆกันไป
ใช่ครับใช่ผมก็จะมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นผักกระชูดนะครับผม
ครับ ผักกระชูดผักกระชูดไม่ใช่ผักกระเฉดนะครับ
ผัก ไม่ใช่นะครับเป็นน้องชายของปลาเฉดนะครับผม
ครับตามนั้นครับนี่
เป็นผักปลังครับผม
ผักปลัง
ผักปัง
ไหนไหนขอดูผักปลังหน่อย
ผักปังอยู่นี่ครับผม
นี่นะฮะนี่คือผักปลังนะครับ โอ้โหบางคน
ชีล้อมผักชีล้อมก็มีนะครับผม
ผักปลังหรือว่าที่เราชื่อชาวปลังเนี่ยสะกดตัวเดียวกันบางทีพิมพ์ใน Google เนาะ
ครับผม
Google เวลาเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บ ว่าปลังปุ๊บมันจะไม่ขึ้นคนปลังนะฮะมันจะขึ้นผักตัวนี้แหละเนี่ยผักปลังเนี่ยชัดๆเลยเนี่ย
ชื่อวาลัน
ตัวโบราณคืออะไรอ่ะผักกูด
ชื่อวาลัน ผักกูดผักกูดเนาะ ก็จะเปิดประมาณตั้งแต่6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มครับ
โอ้โหแล้วเปลี่ยนกะกันไหมหรือว่ายังไง
ก็จะเปลี่ยนการ พักสักชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็ ช่วงกลางวันอาจจะบางๆหน่อยลูกค้าส่วนมากก็จะมาช่วงเย็นกับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ
ไป หาแหล่งผัก ค้าส่งที่ไหนครับที่ชลบุรีเนี่ย
ก็ตลาดใหญ่ชลบุรีนะครับ ตลาดใหม่
มีเหมือนกันใช่ไหม
มีครับผม
เพราะว่าพี่น้องปลังแถวนครปฐม สมุทรสาครหรือ กรุงเทพ ปริมณฑลอ่ะ ที่เขา บอกมาก็จะเป็นตลาด ในชุมชนนั้นๆที่นี่ก็มีเหมือนกัน
มีครับมี
อืม ว่าอาชีพการขายผักแบบเนี้ยแนวเนี้ยหรือว่าร้านของชำเนี่ย มันมีหนทางที่ว่าพอไปได้ไหมชาวปลังที่ว่าเขากำลังตกงานหรืออยากจะลงทุนอะไรเล็กเล็กๆน้อยๆอะฮะในท้องที่ของเขาอะ
ผมคิดว่า น่าจะพอไปได้นะครับอาชีพนี้นะครับเพราะว่าพอเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ถ้าใครมีโอกาสอยากจะลองก็ น่าจะลองดูนะครับ ช่วงนี้อยากจะแนะนำนะครับ
เคล็ดลับใน แนวทางของการเปิดร้านขายของชำหรือร้านผักสดแบบเนี้ย เคล็ดลับ พอจะมีวิธีไหมฮะช่วยบอกหน่อย
เคล็ดลับแหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าเรา มั่นใจในตัวเองก่อนเนาะแล้วก็ อีกอย่างก็ต้องมีทุนทรัพย์นิดๆหน่อยๆพอที่จะเป็นสำรองไว้อะ กันเวลาเผื่อฉุกเฉินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกี่ยวกับเรื่องโชคด้วยไหม
พอ ถ้าเรื่องโชคผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องโชคนะครับ ผมจะเชื่อเรื่อง
<laughs> เรื่องความตั้งใจ
การ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ขยันนะครับ จะเชื่อมั่นในตรงนี้มากกว่า
อ๋อ เออเออเออ
ส่วนเรื่องเชื่อผมไม่อย่างเช่นหมอดูเนี่ยผมไม่ค่อยจะดูครับผม
ไม่เอาเลย
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวปลังทุกท่านนะครับ สู้ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ
ใส่แน่นา เลียงเนเจ้า วันเตน้อยโอม